สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนวิชาวิทยาการคำนวณนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะสำหรับกิจกรรมการเรียนรู้ในสัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้ในเนื้อหาในบทที่ 4 ลิงสยองสำรองอิ่มค่ะ ในวันศุกร์ที่ 20 สิงหาคม 2564 นะคะ เวลา 13 น.ถึง 14 น.ค่ะ คลิปการสอนนี้นะคะ ก็เป็นคลิปการสอนเพื่อทบทวนเนื้อหาบทเรียนนะคะสำหรับนักเรียนที่ไม่เข้าใจในเนื้อหานะคะ สามารถเข้ามารับชมได้นะคะ แล้วก็นักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์นะคะ สามารถรับชมคลิปการสอนนี้เพื่อทำประกอบกับใบงานที่คุณครูได้มอบหมายให้ทำนะคะ แล้วก็อย่าลืมลงชื่อในช่องแสดงความคิดเห็น เพื่อทำการเช็คชื่อในการเรียนออนไลน์ทุกครั้งด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ คุณครูก็จะขอแนะนำเนื้อหาบทเรียนนะคะ ที่นักเรียนจะต้องได้เรียนรู้กันนะคะ โดยเนื้อหาที่1นะคะ นักเรียนจะต้องเรียนรู้ในเนื้อหาเรื่อง การใช้งานเอกสารออนไลน์นะคะทำงานร่วมกันอย่างปลอดภัยค่ะ เนื้อหาที่2นะคะ ที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้ คือเรื่องการสำรองข้อมูลนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้2เนื้อหานี้แล้วนะคะ นักเรียนจะต้องทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ เพื่อเก็บคะแนนในแต่ละบทด้วยนะคะ อย่างที่เราเคยเรียนมานะคะ จากนั้นก็จะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันค่ะ ในเนื้อหาที่1นะคะ การใช้งานเอกสารออนไลน์ทำงานร่วมกันอย่างปลอดภัยค่ะ การใช้งานเอกสารออนไลน์ทำงานร่วมกันอย่างปลอดภัยนะคะ การใช้งานเอกสารออนไลน์ทำงานร่วมกันอย่างปลอดภัยนะคะ ก็คือการกำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลนะคะ แล้วก็การแชร์ไฟล์เอกสารเพื่อทำให้สามารถใช้งานร่วมกันอย่างปลอดภัยได้นะคะ เช่น การกำหนดสิทธิ์ การเข้าใช้งานออนไลน์ การแก้ไขไฟล์ การแชร์ไฟล์ การกู้คืนไฟล์นะคะ การสำรองข้อมูลนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเข้าไปอยู่ในบริการของคลาวด์เป็นต้นนะคะ จากนั้นนะคะคุณครูนะคะก็จะมีคำถามเพื่อจะมาถามนักเรียนก่อนเรียนว่า 1 นะคะ นักเรียนรู้จักอุปกรณ์ในการจัดเก็บข้อมูลอะไรบ้าง 2. ซื้อสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่ต้องบันทึกข้อมูลใดจากเครื่องเก่าบ้างคะ ให้นักเรียนคิดคำตอบไว้ในใจ จากนั้นไปดูคำตอบกันได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะนักเรียนดูอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการจัดเก็บข้อมูลนะคะ USB Drive นะคะ นักเรียนเคยเห็นไหมคะ USB Drive นะคะ ปัจจุบันก็มีถึง USB รุ่น 3.0 แล้วนะคะ ที่จะเป็นแถบสีฟ้านะคะ USB Drive นะคะ มีอีกชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าก็คือ Flash Drive นะคะ หรือว่า Thumb Drive นั่นเองค่ะ เท่าที่นิยมเรียกนะคะ ก็คือ Flash Drive นั่นเองค่ะ จากนั้นภาพนี้นะคะก็คือ Hard Disk นะคะ Hard Disk นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ในการเก็บข้อมูลขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งเก็บในโปรแกรมของคอมพิวเตอร์นะคะ ใช้ในคอมพิวเตอร์ที่เขาจะเก็บกันในปัจจุบันนี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนรู้ ของอุปกรณ์ในการจัดเก็บข้อมูลค่ะ จากนั้นนะคะคุณครูก็มีคำตอบของคำถามข้อที่2นะคะ ข้อมูลที่นักเรียนควรบันทึกคืออะไรนะคะ ก็คือไฟล์ข้อมูลนะคะ เมื่อนักเรียนซื้อสมาร์ทโฟนใหม่นะคะ นักเรียนจะต้องบันทึกไฟล์ข้อมูล แล้วก็ไฟล์ของรูปภาพ แล้วก็วิดีโอด้วยนะคะ โดยนำไฟล์นั้นไปไว้ในบริการของคลาวด์นะคะ จากนั้นนะคะคุณครูก็จะอธิบายอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในการจัดเก็บข้อมูลนะคะ ก็คือ Cloud Computing นะคะ Cloud Computing นี้ก็เป็นระบบในการจัดเก็บข้อมูลขนาดใหญ่นะคะ ก็อาจจะมียกตัวอย่างเป็น Mobile Application Database นะคะ อาจจะเป็นระบบ Hybrid Cloud Public Cloud Private Cloud นะคะ อาจจะเป็นระบบของ Server Storage แบบนี้เป็นต้นนะคะ จากนั้นนะคะคุณครูก็จะพามาดูความหมายนะคะ ของระบบคลาวด์คืออะไรนะคะ ระบบคลาวด์ก็คือเทคโนโลยีที่ใช้ในการจัดเก็บไฟล์แล้วก็เข้าถึงไฟล์นะคะ จากที่ต่างๆได้นะคะ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ซึ่งใช้ผ่านอุปกรณ์ได้หลายชนิด เช่นเครื่องคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือสมาร์ทโฟนนะคะ การใช้งานเอกสารออนไลน์ทำงานร่วมกันอย่างปลอดภัยนะคะ โดยการฝากไว้ที่ระบบคลาวด์นะคะ ข้อดีนะคะ 1 ลดต้นทุนค่าดูแลบำรุงรักษานะคะ 2 ลดความเสี่ยงจากการเริ่มต้นหรือทดลองโครงการ 3 มีความยืดหยุ่นในการเพิ่มหรือลดระบบตามความต้องการได้นะคะ 4 ได้เครื่องแม่ข่ายที่แม่นยำมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็มีระบบสำรองข้อมูลที่ดีรวดเร็วด้วยนะคะ 5 มีผู้เชี่ยวชาญดูแลระบบด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมให้บริการช่วยเหลือถึง 24 ชั่วโมงนะคะ ส่วนข้อเสียของระบบคลาวด์นะคะ เนื่องจากเป็นระบบทรัพยากรที่มาจากหลายที่หลายแห่งก็อาจทำให้มีปัญหาในเรื่องของความต่อเนื่องและก็ความเร็วในการเข้าใช้ทรัพยากรมากกว่าใช้บริการที่โฮสต์นะคะ หรือจะอยู่ที่องค์กรของเรานั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะคุณครูก็จะขออธิบายนะคะ ตัวอย่างของบริการคลาวด์นะคะ ตัวอย่างของบริการคลาวด์ก็จะมี OneDrive Google Drive แล้วก็ Dropbox นะคะ นักเรียนอาจจะคุ้นเคยกับ Google Drive แล้วนะคะ ซึ่ง Google Drive เนี่ยก็จะใช้ร่วมกันกับอีเมลของ Google Drive นะคะ อีเมลฟรีสามารถเก็บได้ 15 กิกนะคะ กิกะไบต์นะคะ ส่วนอีเมลที่เป็นระบบขององค์กรอาจจะเก็บได้ 100 กิกะไบต์นะคะ ถ้าเราซื้อบริการนะคะของเขาเพิ่มเติมแล้วก็จะเก็บได้เยอะนะคะ OneDrive Dropbox นะคะก็จะเป็นOneDrive ก็จะเป็นของ Outlook นะคะ เป็นบริการของอีเมลเหมือนกันนะคะ Outlook เนี่ยชื่อเดิมก็คือ Hotmail นะคะ เขาก็เปลี่ยนมาใช้เป็น Outlook นะคะ ซึ่ง Outlook นั้นก็จะมีบริการฝากข้อมูลก็คือ OneDrive นั่นเองค่ะ ส่วน Dropbox นะคะ Dropbox เนี่ยก็จะเป็นบริการของ Cloud ที่เป็นบริการเพิ่มเติมนะคะ ถ้านักเรียนอยากรู้สนใจที่จะศึกษาสามารถศึกษาเพิ่มเติมด้วยการค้นหาข้อมูลใน Google Chrome ได้นะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีในเรื่องต่อไปนะคะที่นักเรียนจะต้องรู้นะคะ ระบบปฏิบัติการที่เรียกว่า OS นะคะ Operating System OS คืออะไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะทำไมถึงจะต้องเรียนรู้ในเนื้อหาที่นอกเหนือจากบริการคลาวด์ด้วยนะคะ ซึ่งในการแก้ไขไฟล์หรือการฝากไฟล์หรืออะไรต่างๆนะคะ นักเรียนจะต้องรู้คำศัพท์ของคอมพิวเตอร์เข้าด้วยนะคะ คุณครูก็เลยแทรกเข้ามาให้นักเรียนได้เรียนรู้ค่ะ จากนั้นนะคะ คุณครูก็จะขออธิบายความหมายของระบบปฏิบัติการนะคะ ระบบปฏิบัติการนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Operating System หรือ OS นะคะOS ก็คือโปรแกรมพื้นฐานที่ควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต และสมาร์ทโฟนนะคะ ให้สามารถใช้หน่วยความจำ ฮาร์ดดิสก์ ระบบเครือข่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ช่วยจัดการโปรแกรมอื่นๆ ให้สามารถทำงานร่วมกันได้นะคะ จากนั้นนักเรียนมาดูตัวอย่างของระบบปฏิบัติการกันนะคะ ระบบปฏิบัติการนะคะ OS นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่ 1 นะคะ ระบบปฏิบัติการของคอมพิวเตอร์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น Microsoft Windows นะคะ ก็จะมีมาตั้งแต่ Microsoft Windows 95 98 Windows Me Windows 2000 Windows 2003 นะคะ Windows 2003 Server นะคะ Windows NT Windows XP Windows Vista นะคะ Windows 7 ที่นักเรียนใช้ในโรงเรียนของเรานะคะ ในคอมพิวเตอร์ ในห้องคอมพิวเตอร์ของเราก็ใช้ Windows 7 นะคะ แล้วก็มี Windows 8 Windows 8.1 Windows 10 นะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็เดินทางมาถึง Windows 11 แล้วนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็ยังมี OS 10 นะคะ ของบริษัท Apple นะคะ ถ้าใครใช้เครื่อง MacBook นะคะ ก็จะได้ใช้ OS 10 ของบริษัท Apple นะคะ จากนั้นครูก็มีตัวอย่างนะคะของระบบปฏิบัติการ OS นะคะ มาอธิบายให้นักเรียนเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะนักเรียนดูภาพเลยนะคะ นี่ก็คือความเป็นมาของระบบปฏิบัติการ Windows นะคะ ในข้อที่1นะคะนี่ก็คือตัวล่าสุดนะคะ นักเรียนดูภาพทางด้านขวามือนะคะ เป็นจอสีฟ้าสี่เหลี่ยมนะคะ บนสุดเลยนะคะ ตัวนั้นก็คือระบบปฏิบัติการ Windows 10 นะคะ แต่ทุกวันนี้ก็คือ Windows 11 แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพกันต่อนะคะ มาดูภาพกันต่อเลยนะคะ ระบบปฏิบัติการ OS นะคะ ตัวนี้คือระบบปฏิบัติการ Windows 10 นะคะ ตัวนี้หน้าจอนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นภาพตัวอย่าง ถ้านักเรียนสนใจอยากรู้ข้อมูลก็เสิร์ชหาข้อมูลใน Google ได้นะคะ และคุณครูก็มีระบบปฏิบัติการ Windows นะคะ ที่เป็นตัวล่าสุดเลยนะคะ ที่เพิ่งออกมานะคะ จะมีให้ใช้แบบสมบูรณ์จริงๆนะคะ ก็คือสิ้นปีนะคะ 2021 นะคะ ตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามานะคะ Windows 11 นะคะ สำหรับคุณครูตอนนี้ก็ใช้ Windows 11 อยู่นะคะ ก็กำลังทดลองใช้ว่ามีความสมบูรณ์หรือไม่นะคะ ถ้านักเรียนซื้อโน้ตบุ๊กในรุ่นปัจจุบันนี้ก็จะได้ใช้ Windows 10 Windows 11 กันแล้วนะคะ เพราะ Windows 7 ก็ไม่มีแล้วนะคะ Windows 8 Windows 8.1 นี้ก็ไม่มีให้บริการแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็จะอธิบายถึงระบบปฏิบัติการ OS นะคะ ประเภทที่2นะคะคืออะไรนะคะ ประเภทที่2ก็เป็นระบบปฏิบัติการของสมาร์ทโฟนนะคะ เช่น OIS นะคะ iOS นะคะ 14.1 Android 11 นะคะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นเวอร์ชั่นปัจจุบันนะคะ ภาพทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็น iOS นะคะ 14.1 นะคะ ภาพทางด้านขวามือก็จะเป็นภาพหน้าจอของ Android นะคะ ซึ่งนักเรียนใช้สมาร์ทโฟน สมาร์ทโฟนก็คือโทรศัพท์มือถือนะคะ ที่นักเรียนใช้บางคนอาจจะใช้เป็นรุ่นสมาร์ทโฟนนะคะ เป็นระบบปฏิบัติการของ Android นะคะ ก็จะมี Google Play เป็นตัวควบคุมนะคะ สามารถดาวน์โหลดแอปต่างๆได้นะคะ แต่ถ้าเป็น iOS เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นPlay Store ของ iOS ของบริษัท Apple เนี่ยนะคะ ใครใช้ iPhone ก็จะรู้จักหน้าตาหน้าจอการทำงานเป็นอย่างดีเลยนะคะ จากนั้นนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าอะไรที่นักเรียนต้องทราบต่อไปนะคะ ก็คือ Hard Disk นั่นเองนะคะ Hard Disk คืออะไร เดี๋ยวคุณครูมาอธิบายให้นักเรียนฟังนะคะ การใช้ฮาร์ดดิสก์นะคะในการทำงานด้านเอกสารนะคะทำไมถึงจะต้องมีฮาร์ดดิสก์เข้ามาเรียนรู้ด้วยนะคะฮาร์ดดิสก์ก็คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่บรรจุข้อมูลแบบไม่ลบเลือนนะคะมีลักษณะเป็นจานโลหะที่เคลือบด้วยสารแม่เหล็กนะคะซึ่งหมุนอย่างรวดเร็วเมื่อทำงานนะคะก็จะเป็นอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลชนิดหนึ่งมีทั้งแบบที่ติดตั้งภายในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็แบบพกพาได้นะคะจึงดังเปรียบเทียบว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยก็คือสมองส่วนของความทรงจำของคอมพิวเตอร์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีฮาร์ดดิสก์มาให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยนะคะนี่คือตัวอย่างของฮาร์ดดิสก์นะคะตามภาพเลยนะคะ นักเรียนอาจจะยังไม่เคยได้ซ่อมคอมหรือว่าไม่เคยได้ทำอะไรนะคะนักเรียนก็สามารถดูภาพของฮาร์ดดิสก์ได้เลยนะคะ นักเรียนมาดูกันต่อนะคะนอกจากนั้นฮาร์ดดิสก์นะคะก็จะแบ่งออกเป็น4ชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดที่1ก็จะเป็น IDE นะคะตอนนี้ก็มีเทคโนโลยีแบบเก่านะคะมีการต่อขั้วแบบสายแพร40เส้นนะคะนักเรียนก็รู้ไว้เบื้องต้นนะคะแต่ยังไม่ต้องรู้ลึกนะคะ2 SATA นะคะ SATA ก็เป็นมาตรฐานของฮาร์ดดิสก์นะคะแล้วก็จะมี EIDE นะคะเป็นฮาร์ดดิสก์ที่พัฒนามาจาก IDE นะคะแล้วก็ตัวสุดท้าย SCSI นะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวย่อของฮาร์ดดิสก์นะคะนักเรียนอาจจะยังไม่ต้องรู้ว่ามันย่อมาจากอะไรนะคะเพราะว่า เดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้นไปนะคะถ้าขึ้นม.1 ม.2 ม.3 อย่างเงี้ยนักเรียนก็จะได้รู้ในเนื้อหาของตัวนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะครูก็เอามาให้นักเรียนเป็นความรู้ไว้เฉยๆนะคะจากนั้นมาดูกันต่อค่ะ ฮาร์ดดิสก์นะคะที่นิยมใช้ทั่วไปอย่างที่บอกเบื้องต้นแล้วนะคะว่าฮาร์ดดิสก์ก็มีใช้ในคอมพิวเตอร์แล้วก็มีใช้แบบพกพานะคะ ที่ใช้ในคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นแบบฮาร์ดดิสก์ภายในนะคะก็ติดตั้งในหน่วยของระบบใช้เก็บโปรแกรมระบบปฏิบัติการโปรแกรมประยุกต์นะคะเช่น Microsoft Windows Microsoft Office แบบนี้นะคะ2นะคะก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์ภายนอกนะคะก็คือ external hard disk นะคะก็เป็นอุปกรณ์เก็บข้อมูลคอมพิวเตอร์นะคะเช่นแฟลชไดรฟ์ที่นักเรียน ถือเป็นประจำสามารถพกพาเก็บข้อมูลได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างนะคะภาพแรกนะคะก็คือแฟลชไดรฟ์ USB drive นะคะภาพกลางตัวนี้นะคะก็จะเป็น ฮาร์ดดิสก์นะคะที่ใช้ภายในคอมพิวเตอร์นะคะนอกจากนั้นนะคะ external hard disk นะคะก็จะเป็นภาพด้านขวามือนะคะสามารถเก็บพกพาแบบขนาดใหญ่บรรจุประมาณ1เทราไบต์ขึ้นไปได้นะคะแล้วก็จะมี2เทราไบต์ค่ะ เดี๋ยวมาดูภาพใหญ่กันได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของฮาร์ดดิสก์นะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะใช้ภายในของคอมพิวเตอร์นะคะ นอกจากนั้นยังสามารถใช้บันทึกในกล้องวงจรได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ภาพด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็น external hard disk นะคะ ใช้ในแบบพกพา เราจะเก็บอะไร เก็บหนัง เก็บซีรีส์ เก็บอะไร เก็บเพลง เก็บอะไรได้ด้วยนะคะ2 เทราไบต์นี่คือเนื้อหาก็จะเยอะนะคะ ในการเก็บข้อมูลนะคะ ต่อจากฮาร์ดดิสก์แล้วนักเรียนคิดว่านักเรียนต้องรู้อะไรคะ ก็คือการสำรองข้อมูล ก็คือการ backup ข้อมูลนะคะ เดี๋ยวนักเรียนบันทึกความหมายลงไปด้วยนะคะ ตามใบงานนะคะ จากนั้นนักเรียนมาดูนะคะ ในการสำรองข้อมูลคืออะไรนะคะ การสำรองข้อมูลนะคะ ก็คือการ backup การคัดลอกข้อมูลที่สำคัญไปเก็บไว้อีกที่หนึ่งนะคะ เช่นเก็บไว้ใน USB drive หรือ แฟลชไดรฟ์ที่นักเรียนคุ้นเคยนะคะ เก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ ฮาร์ดไดรฟ์นะคะ หรือว่าบนคลาวด์นะคะ ที่คุณครูเอ่ยถึงเบื้องต้นนะคะ รู้แล้วใช่ไหมคะว่าบนคลาวด์คืออะไรนะคะ ตอนนี้ก็คือความหมายเบื้องต้นของการสำรองข้อมูลนะคะ จากนั้นนักเรียนมาดูการกู้คืนนะคะ การกู้คืนคืออะไรนะคะ การกู้คืนภาษาอังกฤษเรียกว่า restore นะคะ มาดูความหมายกันค่ะ ความหมายของการกู้คืนนะคะ การกู้คืน restore นะคะ ก็คือข้อมูลนะคะ ที่ไม่สามารถใช้งานได้จากสื่อบันทึกข้อมูล ให้กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะคะ ซึ่งผลสำเร็จในการกู้คืนจะมากหรือน้อยนั้น ขึ้นอยู่กับสาเหตุนะคะ ที่ทำให้ข้อมูลนั้นใช้การไม่ได้นะคะ และการกระทำข้อมูลหลังจากที่เกิดขึ้นความเสียหายนะคะ ในการใช้งานคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่นั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นความหมายของการกู้คืนข้อมูลนะคะ นอกจากการกู้คืนข้อมูลแล้วนะคะ ที่นักเรียนจะต้องรู้นะคะ ก็คือ Date Modify นะคะ เมื่อนักเรียนกู้คืนข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องรู้ความหมายในข้อนี้ด้วยนะคะ ที่สำคัญที่สุดนะคะ เมื่อนักเรียนปรับแก้ไขไฟล์นะคะ ปรับปรุงไฟล์นะคะ จะต้องรู้ว่า Date Modify คืออะไรนะคะ ก็คือเมื่อมีการสำรองข้อมูลหรือไฟล์หลาย ๆ ไฟล์แล้วนะคะ วิธีสังเกตว่าไฟล์ใดคือไฟล์ล่าสุดนะคะ ก็จะดูได้จากข้อมูลวันที่แก้ไขล่าสุดนะคะ ก็คือ Date Modify ค่ะ เดี๋ยวคุณครูมีภาพของ Date Modify ให้ดูด้วยนะคะ นักเรียนสังเกตภาพนี้นะคะ ในหัวข้อโฟลเดอร์รายงานนะคะ รายงานวิทยาการคำนวณ 1 รายงานวิทยาการคำนวณ 2 รายงานวิทยาการคำนวณ 3 รายงานวิทยาการคำนวณ 4 รายงานวิทยาการคำนวณ 5 นะคะ status ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีช่อง Date Modify นะคะ ก็จะเป็นช่องที่ระบุวันเดือนปีที่ใช้ในการแก้ไขไฟล์ นอกจากนั้นยังระบุเวลาด้วยนะคะ ให้นักเรียนสังเกต ไฟล์ล่าสุดที่แก้ไขคือไฟล์อะไรคะ คุณครูขอตอบว่าไฟล์ล่าสุดก็คือไฟล์รายงานวิทยาการคำนวณ 4 นะคะ นักเรียนดูวันที่นะคะ วันที่ 15 เดือน 4 2564 นะคะ เวลา 12:29 น.ค่ะ ให้นักเรียนเปรียบเทียบดูนะคะว่าไฟล์ไหนคือไฟล์ล่าสุดนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจในภาพนี้นักเรียนก็สามารถที่จะทำใบงานต่อไปได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะคุณครูก็ขอที่จะสรุปสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ ระบบปฏิบัติการ OS นะคะ Operating System นะคะ ก็คือโปรแกรมพื้นฐานที่ควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ หรือแท็บเล็ตนะคะ และก็สมาร์ทโฟนนะคะ ให้สามารถใช้หน่วยความจำฮาร์ดดิสก์ระบบเครือข่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ Cloud นะคะ Cloud ในคอมพิวเตอร์นะคะ ก็หมายถึงพื้นที่บนอินเทอร์เน็ตที่มีไว้สำหรับเก็บข้อมูล และก็แชร์ให้กันได้นะคะ สรุปต่อนะคะ สรุปเนื้อหาต่อนะคะ เนื้อหาถัดมานะคะ การสำรองข้อมูล ก็คือการ backup ข้อมูลนะคะ ก็คือการคัดลอกข้อมูลสำคัญนะคะ ไปเก็บไว้อีกที่หนึ่งค่ะ ส่วนฮาร์ดดิสก์นะคะ ฮาร์ดดิสก์ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลชนิดหนึ่ง มีทั้งแบบที่ติดตั้งภายในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็แบบที่พกพาได้นะคะ เรียกว่า external hard disk นะคะ เมื่อมีการสำรองข้อมูลหรือไฟล์หลาย ๆ ไฟล์ไว้แล้วนะคะ วิธีการที่จะสังเกตว่าไฟล์ใดคือไฟล์ล่าสุดนะคะ นักเรียนก็สามารถดูข้อมูลนั้นได้จากไฟล์ที่แก้ไขล่าสุดนะคะ ก็คือ date modify นั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ แล้วก็สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ จากนั้นคุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ได้ทำใบงานที่1นะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์คอมพิวเตอร์นะคะ ตามที่คุณครูได้อธิบายมาทั้งหมดนะคะ อ่านคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนเขียนความหมายของคำศัพท์ต่อไปนี้นะคะ 1 นะคะ ระบบปฏิบัติการ OS นะคะ Operating System นะคะ มีความหมายว่าอย่างไร มีกี่ประเภท ให้นักเรียนระบุมาด้วยนะคะ 2 Cloud นะคะ Cloud มีความหมายว่าอย่างไรนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างของ Cloud มาให้คุณครูด้วยนะคะ 3. การสำรองข้อมูล Backup ข้อมูลนะคะ มีความหมายว่าอย่างไรนะคะ 4. การกู้คืน Restore นะคะ มีความหมายว่าอย่างไร เขียนให้ถูกต้องนะคะ 5. Hard disk นะคะ Hard disk นั้นมีความหมายว่าอย่างไร ก็เขียนให้ถูกต้องนะคะ 6. นะคะ Date Modify นะคะ มีความหมายว่าอย่างไร เขียนให้ถูกต้องนะคะ เพิ่มเติมนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องระบุนอกเหนือจากบอกความหมายแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องบอกประเภทก็คือข้อที่ 1 ระบบปฏิบัติการ OS บอกประเภทนะคะ ข้อ 2 Cloud นะคะ บอกประเภทมานะคะ แล้วก็ข้อที่ 5 Hard disk นะคะ มีกี่ประเภท แล้วก็มีแบบไหนบ้างนะคะ อย่างที่คุณครูได้อธิบายไป Hard disk ก็มีแบบพกพานะคะ แล้วก็แบบภายในนะคะ ภายในก็จะใช้ในระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์นะคะ เช่น Windows นะคะ สำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนในวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ หมดเวลาเรียนแล้วค่ะ แล้วก็ไว้พบกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน ขอให้โชคดีในกิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำใบงานส่งให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ